สวัสดีนะคะ วันนี้พอดีเรามาแวะเนาะซื้อขนมจีนเรนูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาแวะไหว้นะคะ วัดนะที่มาวัด วัดมรุขนครนะคะ พอดีเป็น ทางที่เราจะผ่านกลับบ้านเราอะนะคะ แต่เราไม่ปีนี้เราไม่ได้เข้าไปไหว้พระธาตุพนมนะคะ เพราะว่าเราคิดว่า คนค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะไม่เข้าไป ในที่ที่คนเยอะๆนะคะ เพื่อป้องกันเนาะแล้วก็ช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ ตรงไหนที่คนพลุกพล่านหรือคนเยอะๆ เราก็จะไม่เข้านะคะ อยากไปก็เนาะ ก็ เราก็ต้องเข้าใจนะคะใน คัดกรองก่อนนะคะ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
เราก็มาไหว้วัด เราก็มาไหว้วัดนี้แทน
อุ้ยอุณหภูมิหนู35เอง
เท่าไหร่คะ
35
เท่าไหร่คะ
สวย
36.1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังมันโดน
เบาๆค่ะ เราล้างในรถอยู่แล้ว เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ โอเค พอแล้วค่ะ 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 ไป
ไหนอ่ะ
ใส่เสื้อด้วย
น่ารัก นะคะ มาไหว้วัดนี้เนาะ วัดมรุขนครนะคะ นครพนมเนาะ เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกได้เลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ทุกตารางเมตรเลยนะคะ สำหรับส้มโอนะ <laughs> สวยงามนะคะ ส้มโอพาเข้าไปชมนะคะ
จาก โรคระบาดโควิด-19
อ่ะ
บูชาธูปเทียนก่อน
เรายังไม่บูชาธูปเทียน <laughs> เดี๋ยวไปเอาธูปเทียนก่อน น้องฟองชอบ <laughs> อะไรลูก อ๋อ จะตามเราไป น่ารักสองตัวเลย มันนี่เหมือนเราเลย เป็นนี่ น่ารัก โอ้ อย่าไปลูกอย่าไปเดี๋ยวรถทับ ให้น้องขึ้นเร็วให้น้องขึ้นเร็วไปเราไปแล้วค่ะ เราไปแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องตาม
เที่ยวไหนลูกเที่ยวไหนจะไป
มาไหว้พระค่ะ ให้น้องขึ้นได้แล้วลูกให้น้องขึ้นได้แล้วป่ะเดี๋ยวน้องตามเราไป ไปแล้วค่ะนั่นละเก่งรู้เรื่อง วัดมรุขนครนะคะ เวียนเทียนก่อนนะคะสัก3รอบนะคะ แล้วค่อย ไหว้นะคะ
หรือว่าเขาไหว้ข้างนอก อันนี้ไหว้ข้างนอกเหรอ
ใช่หนูเห็นเขาเอาไหว้
แล้วเข้าไปกราบธรรมดาข้างในเหรอ ต้องครบตรงนั้นก่อน
สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างในเย็นมาก เย็นมากๆค่ะ ทุกคนสุดยอด เห็นแล้วแบบ ขนลุกนะคะ เป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆทุกท่านเนาะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเห็นภาพนะคะ แต่ถ้าลองคิดตามนะคะว่า ถ้าเราได้เข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ รู้สึกแบบว่า ขนลุกขนลุกค่ะ เย็น ในห้องนี้แบบเย็นมากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
สิละสา นะมามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้าพระองค์ อันประดิษฐานอยู่บนยอดแห่งพระปราสาทคีรี ณ วัดมรุขนคร คือ
สวยงามนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แก้วนะคะ สวยสดงดงาม
ส่วนมากแก้วที่อยู่บนศาล ใช่มีสี่สี
มีสีด้าน สีด้านแล้วก็สีสี นะคะ ลูกแก้ว
เดินรอบๆไปรอบๆ
ทางนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
จากพระพุทธเจ้าเทวาพระบิดาพระมีพระอินทร์ที่แสงพระพรหมพระยอดสาธุการพระพุทธเจ้าต่างๆ ขึ้นด้วยต้นมาทางความดีของท่านปรากฏเมื่อใดนั้นรับรู้ทราบแล้วจะอนุโมทนาสา
มาถึงบ้านแล้ว
ซื้อมา
อร่อย
นี่พี่อุ้ยนี่ยังไม่ปรุงเลยอร่อยแล้ว
1,000
จริงลองชิมดู
1,000
ใช่ไหมน้ำมันนัว
อร่อย
ไหนลองชิมดิปอ
มากเลยเนาะ
1,000 บาทลด
ใช่ไหม
ลองชิมอันนี้ยังไม่
20 บาทสิ
ใช่ไหมนี่
ได้ปรุง
20 บาทลูกค้ามาซื้อของ
อันนี้ชิมกัน
อร่อยว่ะ
ใช่ไหม
20
นี่ยังไม่ปรุงนะคะเป็นน้ำของเขา
เท่ากับ ถ้าเกิดลุงต้อง
เกิน
ทอนคืนลูกค้าใช่ไหมครับ
ไม้ยังไม่นัวขนาดนี้เลยว่ะ
ตังค์ต้องทอนคืนลูกค้า
จริงไหม
ลุงมาซื้อน้องปอย
ไม่ที่โต๊ะเขามีผงชูรสด้วยนะ
ไปไหม
น้องปอยต้อง
เธอ
โอ้ย
ยังมี
ทอนตังค์ให้ลุง
ลิ้น แบบขอน้ำ
ชา
980
3 ลิตรได้ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนะ
เหมือนลิ้นจะชา
นี่ไม่กินกันเหรอ โอ้โหขยมปะโถตายลูกใครวะน้า
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยชิมแล้ว
น้องบอกอร่อย
แม่ดูดิน้ำมันเหมือนจะจืดเลยเนาะ
ใช่น้ำ
น้
เนี่ยนะขมยังคิดว่าไม่ใช่ปลาร้าเลยเนี่ย
ำเหมือนแบบ
ผสมปลาร้าแล้วก็
น้ำเหมือนไม่มีรสชาติ
มาซื้อของน้อง
กะปิ
แต่น้ำ
ปอยน้องปอยเป็นแม่ค้านะ
เข้มข้นมาก
แสดงว่าเขาใช่
มาซื้อของน้องปอย
ใส่เหมือนน้องอ่ะขมอะไรนะพริกปั่นอะไรพริกสดปั่น
50 บาท ให้แบงค์
อันนี้เป็นน้ำส้ม
500น้องปอย
เออเออเออน้ำพริกน้ำส้มอ๋อ
น้องปอยจะทอนเงินให้ลุงเท่าไหร่
เขาเดี๋ยวนี้เขามีสูตรใหม่พริกน้ำส้มไม่เหมือนสมัยเรามัน
อ๋อ
นี่ป๋า
ไม่มี
ไม่มีเออ
เอาใหม่เอา
ใส่ผัก
รู้
ถามใหม่
ก่อน
แล้ว
ใส่ผัก
ลุงมาซื้อของ
เป็น
ก่อน
น้องปอย50 บาท
อยู่
เนี่ยทำแบบนี้ขายถนน
อืม
ให้แบงค์ 500น้องปอยไป
ก็ได้เนี่ย มีคนกินอยู่แล้วไปซื้อว่าถิ่นเรา
ใช่แม่ทำเป็นขวดขาย
น้องปอยจะต้องทอน น้าทอนลุงเท่าไหร่
ทำง่ายด้วย
เนาะน้ำมันเนี้ย
50 บาทเลยดิ
ตอนนี้เรา
เขากินไม่เป็นเขาก็กินไม่เป็นนะ
วันหนึ่งขาย 10 ชุด
ต้องลองเขาจะบอกว่า
เธอ
50
แซ่บ
คนไทยบ้านนี่แหละออกไปกิน
เสียบ
เขาจะบอกว่าอร่อยตอนแรกหนูก็กิน
นี่นะเดี๋ยวลุงจะสอน
อืม
ไม่เป็น
หนึ่งพี่หนึ่งยังบอกเลย
ลุงยื่นตังค์ให้หนู 500
หมูป้าใส่พริก
อืม
อันนั้นมันเป็นพริกส้มหรือพริกอะไรเดี๋ยวมันเปรี้ยว
ลบ
พริกป่นพริกป่น
เด้อ
ลุงซื้อของ 50 บาท
พริกป่นปั่น
โอ้ยต้มมันเลอะเอิร์กออกมาแล้ว
ต้องทอน น้องปอยต้องทอนลุง 450 บาทจ้า
<laughs> ก็ เธอบอกว่าเธอจะกินหมดถุงอะชุดน่ะ
สงสัยจะอร่อย
นี่ไงนะ
เธอบอกอะ
สงสัยจะอร่อย
ฉันบอก
ผัก
ฉันบอกถ้ากินหมดชุดนั้นก็เตรียมหงายหลังเลยตึงเลยแหละเออ
มันหงายแล้วเนี่ย
ชุดหนึ่งก็แบบเยอะได้ตั้งหลายจาน
มันหงายแล้ว น้องปอยจะให้พวกลุงมารับเมื่อไหร่นะ
แซ่บเลยใช่ไหมคะ
อร่อย
โอ้โหหลาย
น้องปอยจะให้ลุงมารับเมื่อไหร่นะ ปิดเทอมเหรอ
ผักปลูกเอง
ผักเขาให้ผักมาด้วยนะเนี่ยลวก
กะหล่ำลวกค่ะ
ลวกเรียบร้อยแล้วกะหล่ำลวก
มันมีผักชีจริงๆต้องเป็นผักบุ้งหรือไม่ก็กันจองนะคะ
อ่า
ใช่หนู
อ่
อันนี้
เคยกินกับผัก
า
เลขอะไร
บุ้ง
อันนี้เขามีกะหล่ำกับถั่วรู้สึกอ่ะ
ของแม่นั่นน่ะแบงค์แม่นั่นน่ะ
ผักผักอันนี้นะ
จานว่างวะ
ว่างแม่แม่นั่งเลยจ้ะ
นี่ขม
ฮะ
พักนะ
อือหือ
เอาอยู่บ่พักนะ
อร่อยเนาะ
อืม
ป๋าบอกแซ่บ
เอาคณะอยู่บ้านเออใหญ่ได้แต่คณะกะล่ำแม่ไปเบิ่งแล้วมัน
พ่อไปไหนอ่ะ
เอาไปข้างหน้า
เอาแม่ไปแล้วเหรอ
กะล่ำ
โว้ยรอว่าจะรอขี่ซาเล้งไปด้วยอ่ะ
อร่อย
ไม่ทันแล้วแม่
บ่มีบ่มี
อ๋อ
มีแต่คณะกะล่ำมีสิมีอยู่บ้านนาเขาเจ้าเอากะล่ำ
แม่อุ่น
มีแต่
ปอสาน
มีแต่มี
ปอสาน
เอาใหม่สิมีแต่ค่ะนะแม่บอก
น่าไม่อุ่นพ่อเลยนะน่ะ
กินกับเฟรนช์ฟรายอะเหรอ
แต่อันนั้นก็มีนะ
อ่าพี่เฟรนไฟรายอีกไอ้กาแฟแม่ค่ะเนี่ย
กะล่ำ ลอง
เฮ้ยอยากกินน่ะ
เอาคดีบ้างหมอแล้วลูก
มี
อืมอร่อยว่ะ
อยู่ ขมขม
อยากกินขนมจีนน่ะ
กินกับน้าขมไหม
กินกับน้ำผม
อุ้ยน้ำขมใส่พริกแล้ว
อืม
ใส่ได้กินได้
มีอยู่บ้านนาอันนั้นเขาว่าอัน
เด็กกินพริกไม่ได้
ปอสาน
ป้า กินใหญ่เลย อืมไม่พูดไม่จาสองพ่อลูกเพิ่น
ถูกต้อง เท่าไหร่นะ
โอ้แซ่บ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเรโน
ใช่
หืม
ลองกดลากที่สองเนี่ยเครื่องหมายลากที่สองนะจุ๊บ
อื ม
อันนี้
กดลากที่สองไปเรื่อย
เขาใส่ผงชูรสหลาย
ขนาดกินก๋วยเตี๋ยวกันมาแล้วนะเนี่ย
กดไปเรื่อยตัวเลขเปลี่ยนไหม
นัวนะ
เปลี่ยนไปเท่าไหร่มันจะลง
น้ำมันนัวเนาะ
กดไปจนสุดมันจะลงเหลือแค่หนึ่งนะคอยดูนะ
แต่ถ้าปรุงแล้วอาจจะพอดีก็ได้แต่สดแต่น้ำมันนัว
อืม
คอยดูนะ
โอ้พี่ตุ้ยปรุงน่ากินว่ะ
ซ่อมเหรอ
พอชิมไปแล้ว
อร่อย
ปรุงแล้วก็ไม่จืด
ก็ปะ
เดี๋ยวคน
เลย
ก็
ก็
ไหนชิมสิป้าใส่พริกส้มเยอะ
ผมอยากกินด้วยใช่ใช่ถูกต้อง
ใส่น้ำส้มเยอะ
กดตัวเลขเยอะแล้วก็กดอันนี้เข้าเครื่องหมายนี้เข้าไปกดไปเรื่อยมันจะ
อืมอร่อย อุ้ยนัวจริงนัวจริง
ใส่น้ำส้มเยอะๆนะ
ไม่ไม่ไม่อย่า
บ่เนี่ย
ก็คือปกติอ่ะอุ้ยนัว
โอ้ย อันนี้ น้ำส้มพริกน้ำส้ม
นัวแบบ นัวมากๆสุดๆอ่ะ
ที่มันอยู่ในก๋วยเตี๋ยวแม่มันจะออกส้มๆนิดนึง
อืมนัวอีหลี อุ้ยติดลิ้นติดคอ
ลุงอยากกิน
ขอน้ำสัก3 ถัง 3 ลิตร
ลุงอย่าเพิ่งนั่งลุงไปเอาตะเกียบมาก่อน
อ่าได้ได้ได้
แล้วก็ถ้วยมาให้หลานด้วย
ลุง ลุง
งานเข้าแล้ว
ลุง
น้องปอยกินอะไรคะ
มึงก็ มันน่ากินจริงๆเนาะมันน่าแซ่บ
มือแห้งก็ตัดนี่แหละตัดส้มๆนี่แหละ ตัดตัวนี้แหละถ้าบ่มีตัวนี้ตัด
นัวอีหลี
โหแล้วคนกินที่ร้านแม่งตักผงชูรสใส่อีกนะ
เออเนาะ
โคตรนับถือมียุคเขานั่งกินที่ร้านแม่
เออ มีไว้ให้ไงแม่ มีไว้ให้แต่แล้วแต่ใครจะใส่ไม่
อันนั้นน้ำส้มเหรอ
ใช่
ใส่ไง
แต่มันไม่เห็นส้มเลย
พริกน้ำส้มเขาว่าอย่างนั้นนะ
เหรอ
หึ
พริกน้ำส้ม
ไม่เห็นมันส้มเลยเต้ใส่ไปตั้งเยอะ
เนี่ยเอา
เขาใส่เยอะๆดิ
มะนาวใส่อีก
เหรอ
อืมใส่เป็นถุงอะ
โอกะ เด็กระยองอะชอบกินปลาร้า
กินหมดแหละ คนตรงคนใต้เขาก็กินคูมือนี่
ใช่ ยิ่งลองนะเขายิ่งติดใจแม่
ปอยกินไหม
เราต้องเปิดธุรกิจแล้วแม่
เรา
ปะปอยมากินด้วยกันเร็ว มานั่งเร็ว
ใช่
ปลาร้า
จริงอะเป็นไฟรายเขาบอก
แข่งกับไม้
พวกเราก็จะหากินยากนะแม่หากินยากอยู่นะ
กินกันอย่างอื่นก็ได้
แถวบ้านเรานะ
ไม่มีเลย
ตุ้ย ใช่ทำง่ายๆมีคนแวะนั่งกินอยู่แล้ว
อุ้ยน่า
โต้งกิน
คนแถวนี้แหละ
กิน
กินไปแล้ว ซีมซีมซีมเบิง
เราต้องใช้มือเนาะ เก่งกว่า อันนี้ของปอนให้
จริงๆใส่น้ำนิดนึงก็ได้นะนะขม
ได้
เพราะว่า
พี่ขอจานนั้นเลยได้ป่ะ
เนี่ยเหรอมันไม่เค็มหรือเอาลองซดดูก่อน
หนึ่งต้องปรุงด้วยนะ ชิม
อุ้ย
มันเค็มใส่เยอะไปหน่อยน้ำเยอะไปหน่อย
น่าสงสาร
อืม
ขอ ชอบสดน้
ถูกต้อง
ซีมให้ดูหน่อยค่ะ
เนี่ยนี่ก็เหลือนะคะเนี่ย
ใช่ กินไม่หมดแล้วมากินนี่หนูมันตั้งวงกินกัน
โอ้กินนะ
ฮะ
กินนะ
ำ
<laughs> ตกใจ
ทำตาเหลือกเลย
ตาเหลือก
เอาอีกไหม
ไม่นึกว่าจะกินเลยเนาะเห็น
แบ่งไปหน่อยส
นึกิว่าไอ้นี่แล้วไง
ไม่ให้น้องปอยเนี่ย มันบ่กิน
ทุกคนบอกแซ่บ
อืม
นัวเนาะนัวนัว
อร่อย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 
เจ๊ชิมน้ำแป๊บชิดนิดนึง
เนี่ยถ้า
ใช่
ยัง
ชอบเปรี้ยวใส่
ใช่ใช่
สุดยอดเลยอะ
น้ำส้มไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าไม่ได้น้ำส้มมัน
อืม
มีความอะไร มีความอะไร
เออน้ำส้มมันหวานเนาะ
มันจะเลี่ยน
มันเป็นยังไง
มันไม่เปรี้ยวนะ
มันละมุนนะ มันเขาเรียกอะไร
น้ำมันนะ
นัว
นัว
อืม
นัวนัวผงชูรส
กินบอก
มีป่ะไม่รู้แต่
ใส่กระเทียม
นี่
คิดว่าน่าจะมี
ดอง
มันเขาจ่ายหลายอย่างนะเฮียมพวกกระเทียมดองพวก
แล้วมันหอมผักเนี่ย
เออหอมผักที่ลวกเหรอ หรือผักชี
ใช่ ผักชี
อ่า
มานั่งนี่
หอมแบบ
ผักเขาสดอ่ะเนาะ
ใช่
ก็หวาน
อร่อยอร่อยครับอร่อย
สุดยอด แนะนำ
ข้าวปุ้นเรนู
กินเป็นปลาดิ
โอเค ทุกคนล้วนกินข้าวปุ้น ทางหุ้นกิน
โอ้ยฟองเบิ้ลน่ะ
ทางไหนอะ กินคนเดียว
ใช่
<laughs> กลัวเพื่อนแย่ง
นี่ไง
เขาล้อมวงกัน จะแอบกินคนเดียว นะ
มันต้องใส่ผักเยอะๆเนี่ย
ซื้อมา 3ชุดจ้ะชุดละ100แบบเยอะ เยอะมากอ่ะ
น้อยนะเจ๊นู่น
เนอะเนาะเยอะมากเขาสาวเอาสาวเอาอ่ะสาวแบบ
เยอะอยู่นะเนาะ
เนี่ยป้าใส่ผักเยอะๆนี่
เยอะ จ้ะ อืม
อืม
ผมว่ายายเอ้ยคนที่เข็นรถเข็นเนี่ย
นี่ อันนี้ผักต้ม
มันบัว
ผมว่าอร่อยกว่าว่ะ
อืม
อันนี้เข้มข้นกว่าใช่ไหม
ใส่นี่ป่ะไอ
มันสูตรใครสูตรมันอ่ะ
อันนี้เขาใส่กะปิไงอันนั้น
อ๋อ
อันนั้นกะปิใช่ใช่
ปลาร้าอย่างเดียว อ่ะหนูค่ะ
อันนั้นปลาร้าล้วน
ของเรากะปิน้อยแต่ปลาร้าเยอะอย่างนี้นะบางเจ้าอ่ะมันคนละอันนี้กัน ยี่
เริ่มต้นไหม
กินเฟรนช์ฟรายกับขนมจีนน้ำปลาร้า
ชิมหน่อยดิ
ฝรั่งครึ่งหนึ่ง
สีแบบ
น้องปอยไม่
แต่ของโต้
ทำไม
เอาไม่เอานี่
งอร่อย
เจ้าเดียวกัน
เนี่ยของเอาช้อนมา
ชิมคนโน้นชิมคนนี้
ก่อนจะทำ
ของเอาช้อนมา
คืออะไร
อื่นลบ
อยู่ที่
อะแต่ละคน
ออก
คนปรุงมันอยู่ที่คนปรุง
ลบออกมา
อ๋อเหรอ
8 บวก9
ยังไง นี่ชิม
เท่ากับอย่างนี้
ชิมของคนนั้นชิมของคนนี้นี่ก็ชิม
17เดี๋ยวดิ
นะ
แซ่บ
จะทำต่อไปเราก็ลบตัวนี้ออก
ดูน้อง
อร่อย
เห็นไหม
ปอยน้อง
นะคะ
นี่
ปอยชอบกินเส้นมาก
แต่น้ำส้มอ่ะ
แต่ละเรากินกาแฟ
ลบตัวนี้ออกเนี่ยมันก็เหลือ 0 แล้วเราก็ทำรายการต่อ
แต่น้ำส้มอีกเหรอ
น้ำส้มนี่มีอะไรมีข่ามีอะไรมั้งเนี่ย
ลองชิมเปล่าๆสิ
ไม่รู้ลองชิมเปล่าๆ
ลองดิ ป้าลองสิ หนูก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
ไม่เอา
กินข้าวปุ้นจ้ะ อีตุงตุงนางไปแล้วนะคะวันนี้ก็ปิด
อีหนึ่งครึ่งหนึ่ง
แซ่บ
คลิป
แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บนัวนะคะ พรุ่งนี้คอยดูว่าเราจะไปไหนกันต่อ
กลับบ้านเลย
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
นี่กลับบ้าน
พรุ่งนี้เราอาจจะไปไหนกันต่อไงเนาะติดตามชมนะคะ
อาจจะไป
เหลือถูกไง
จ้า
มันก็ทำรายการอื่น
มื้อนี้กะ
เราอาจจะไปโควิดกันต่อ
เก็บภาพไว้ให้เบิ่งซำนี้นะจ้าไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากเป็นกำลัง
นะ เปล่าว่าจะเอาอีก
เอาอีกเหรอ
ใจให้
กันไหน
พวกเราด้วยนะคะไปแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่
ผักหมดแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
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 แซ่บ